ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอกับผมภัสกรเสงล้ำแบบสบายๆแบบนี้ดูได้ทุกเพศทุกวัยทุกครอบครัวเลยน้อยๆนะฮะตัวเล็กๆก็ดูได้เลยนะครับเพราะว่าติดรายการเกษตรติดจอกันอย่างมากมายเลยทีเดียวดูแล้วสบายๆว่าอย่างนั้นนะฮะสำหรับผู้ใหญ่ดูแล้วก็มีเนื้อหาสาระตรงไหนท่านผู้ชมครับเพราะว่าผมพาคุณผู้ชมเดินทางไปแต่ละที่แต่ละจังหวัดแต่ละเคสอาจจะเป็นนาข้าวที่ซ้ำกันบ้างนะหรือจะเป็นเคสผักหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะดูแล้วมันอาจจะซ้ำกันแต่ว่าอย่าลืมนะฮะคนตอบเนี่ยแตกต่างกันแล้วก็ผืนดินเนี่ยนะฮะแตกต่างกันนะฮะลมทิศลมทางต่างๆก็แตกต่างกันแต่คนตอบเนี่ยนะฮะก็จะตอบแตกต่างกันด้วยบางคนเนี่ยใช้เกินโดสบางคนฉีดผิดเวลานะอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะบางท่านก็โอ้โหบอกว่าพื้นเพอากาศที่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้จะเป็นต้องฉีดแบบนี้อย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชมครับก็ดูกันไว้เป็นวิทยาทานนะฮะเรียกว่าเป็นวิทยาทานแล้วกันนะว่าตรงนี้เนี่ยเราพื้นที่เราอยู่ตรงนี้มันใกล้ตรงนี้เนี่ยเราซื้อมาใช้แล้วเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะฮะอย่างนี้ก็คุณผู้ชมลองไปพิจารณาดูเอาเองกันแล้วกันนะฮะสำหรับในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเพราะว่าจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยมีร้านค้าจำหน่ายทุกอำเภอเลยทีเดียวสำหรับพลัดร้อยไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอหนองไผ่อำเภอบึงสามพันอำเภอวิเชียรบุรีอำเภอเมืองอำเภอหล่มสักโอ้โหเยอะแยะครับที่มีจำหน่ายพลัดร้อยกันเกือบจะทุกอำเภอเลยทีเดียวสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองเช่นเดียวกันฮะปลูกผักกันเยอะสำหรับที่นั่นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปดูกะหล่ำดอกครับกะหล่ำดอกซึ่งไม่มีเคมีเลยนะวันนั้นผมตัดสินใจซื้อเลยนะฮะนะหนึ่งถุงเบิ่มเลยแล้วไปผัดกินแบบอร่อยมากเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะฮะคุณลุงกวมนะฮะซึ่งเอาพลัดร้อยของเราไปใช้กับพริกนาข้าวนะฮะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณลุงกวมเอาไปใช้นอกจากนั้นนะฮะยังเอาไปใช้กับนะฮะอย่างที่บอกไว้ว่ากะหล่ำดอก9หัวเนี่ยนะครับนะ9หัว10กิโลโอ้โหน้ำหนักดีฮะน้ำหนักดีมากเลยนะฮะแล้วดอกนี่เบิ่มเลยนะฮะใหญ่นะฮะแล้วก็สวยเลยทีเดียวตามไปดูดีกว่านะฮะว่าที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พลัดร้อยใช้กับกะหล่ำดอกจะสุดยอดขนาดไหนขนาดต้องบอกเลยนะฮะวันที่ผมไปถ่ายทำกับทีมงานวันนั้นบ่าย2 โมงแดดจัดๆเลยนะฮะแต่ยังเขียวสมบูรณ์เลยไปดูกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้แบบสบายๆนะครับผมเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะฮะก็ สบายๆนะคุณผู้ชมครับเวลาตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักบ่ายสองนะครับบ่ายสองของวันที่14มกราคมนะฮะปีพุทธศักราช2557ฮะก็ถือว่าเป็นช่วงของปลายฤดูหนาวหน่อยละแต่ว่ายังอากาศยังเย็นนะฮะตอนนี้บ่ายสองเนี่ยค่อนข้างเย็นท่านผู้ชมฮะผมเดินทางมาถึงเพชรบูรณ์เนี่ยอากาศค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวบ่ายสองเราก็สู้กันต่อนะท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผม มาดูในแปลงของคุณลุงกวมนะฮะบอกว่าพลัดร้อยของเราเนี่ยมาอยู่ที่นี่แล้วก็ใช้แล้วกับกระหล่ำกับดอกกระหล่ำหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวคนที่จะให้คำตอบท่านผู้ชมฮะอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไว้นะฮะก็คือว่าคนที่ใช้เองกับผลิตภัณฑ์พลัดร้อยถูกไหมฮะเรานั่งกันบนแบบลักษณะว่าเป็นนะฮะเถียงนาน้อยนะฮะของคุณลุงกวมเลยนะฮะลุงกวมนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะฮะเดี๋ยวไปทำความรู้จักแล้วก็เจาะลึกกันเลยว่าพลัดร้อยมาอยู่ในใจของลุงกวมได้อย่างไรนะฮะแล้วก็ใช้พลัดร้อยแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะฮะได้มาแชร์ประสบการณ์ให้กับคุณผู้ชมกันเลยนะฮะอ่ะพร้อมๆกันเลยนะฮะท่านผู้ชมครับสวัสดีครับลุงกวมครับสวัสดีครับนะฮะนะฮะผมขอขยับเข้าหาลุงกวมเลยทีนี้ <laughs> นะฮะลุงกวมครับนะสบายๆกันเลยตรงนี้นี่สบายมากเลยลุงกวมนั่งเฝ้าเงินตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับ
<laughs> ลุงกวมฮะ
ทุ่งก็อย่างนี้
ลุงทุ่งก็อย่างเงี้ยนะลุงกวมนะพื้นที่เอาแนะนำก่อนแนะนำตัวก่อนฮะลุงกวมลุงกวมชื่อเต็มๆว่า
กวมนายกวมสารพันธ์ครับ
นายกวมสารพันธ์
ครับ
นะฮะบ้านอยู่บ้านอะไรครับ
บ้านห้วยสแก
บ้านห้วยสแก
บ้าน ตำบลห้วยสแก
ตำบลห้วยกะแก
บ้านเนินสง่าครับ
บ้านเนินสง่าอ๋อบ้านลุงกวมคือบ้านเนินสง่าตำบลห้วยสแก
ครับ ครับ
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
จังหวัด เพชรบูรณ์เลยโอ้แหล่งท่องเที่ยวเลยนะลุงกวมเนาะนะฮะลุงกวมครับ เรียกง่ายๆว่าลุงกวมเลยเนาะลุงกวมเคยทำอะไรมาก่อนยังไงบ้างตั้งแต่อาชีพจริงๆของลุงกวมคือ
ก็ทำนาครับ
ทำนาใช่ไหมฮะลุงกวมอ๋อทำมานานแล้วยังลุงกวม
ครับ เนี่ยทำแต่เล็ก
ตั้งแต่เล็กเลยใช่ไหมไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ
นะทำนานาลุงกวมอยู่ไหนอะ
ก็ตรงนี้ครับ
เอาตรงนี้เลยเหรออ๋อ ที่เรายืนอยู่นี้แสดงว่าคันนา
ครับ
อ๋อ ตรงนี้เลยคือเป็นนายังไงนาปีเหรอฮะลุงกวม
ครับนาปีครับ
ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่ง
ปีครั้งหนึ่งครับ
ทั้งหมดกี่ไร่อะลุงกวมนาลุงกวมจริง
10 กว่าไร่นะครับ
10 กว่าไร่แสดงว่าทำเพื่อกินเอง
ครับ ครับ
ไม่ได้ทำขายเนาะ
ก็เหลือก็ขายมั้ง
เหลือก็ขายบ้างใช่ไหมฮะลุงกวมทำนามาโดยตลอด
ครับ ครับ
นะครับแล้วทำไมอะถึงมาปลูกผักอะ
ก็อาชีพเสริม
ยังไงอะ เป็นอาชีพเสริม
ครับ
ยามว่างจากทำนาใช่ไหมฮะลุงกวม พื้นที่แถวเนี้ยเขาปลูกผักกันเยอะไหม
ก็เยอะครับ
โอ้เพชรบูรณ์นี่เยอะจริงๆท่านผู้ชมฮะเพชรบูรณ์นี่ปลูกผักกันปลูกข้าวโพดนะฮะแล้วก็ปลูกหอมปลูกกระเทียมเนาะแล้วก็ปลูกผักชีฝรั่งนะหน่อไม้ฝรั่งนะหอมจีนเยอะเลยโหระพงโหระพาเยอะเลยนะโดยส่วนตัวจริงๆของลุงกวมคือทำนาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็หลังจากทำนาเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อก่อนทำอะไรอะถ้าไม่ได้ปลูกผัก
ก็ ทำข้าวโพด
อ๋อข้าวโพดใช่ไหมฮะข้าวโพดนี่นานหน่อยนะกว่าจะได้เก็บ
นานครับ
ใช่ไหม
4 เดือน
4 เดือนกว่าจะได้ตังค์
ครับ
ใช่ไหมนะเลยมาหันปลูกผักว่ากี่เดือนฮะกี่วันถึงได้ตังค์เนี่ย
<laughs> ครับ มาครับ ประมาณ50 วัน
50 วัน
ครับ
อ๋อ50 วันก็เดือนกว่าๆเองไม่ถึง2 เดือนได้ตังค์ละ
ครับ
เอาละเข้าประเด็นกันเลยนะท่านผู้ชมครับนะอยู่กันตรงนี้เลยสบายๆกันเลยทีนี้รู้จักพัดร้อยผมได้ยังไงอ่ะลุงกวม
ก็จาก ไอ้โทรทัศน์ครับ
เอาเหรอ
ครับดู
ดูรายการผมเลย
ครับ
รายการเกษตรติดจอเราเนี่ยนะ
ครับ
ดูนานป่ะลุงกวม
ก็นานครับ
นาน ตรงนี้คุณผู้ชมอยากถามว่าลุงกวม คือรายการโทรทัศน์เนี่ยบอกตรงว่าจานทีวีดาวเทียมเนี่ยนะมันเป็นร้อยๆช่องเลยลุงกวมดูพัดร้อยยังไงคือจับผิดจับถูกหรือยังไงอ่ะ
ก็ดูผ่านไปผ่านมาก็สงสัย ก็ดูมาเรื่อยๆนานกว่าจะ
เป็นปีไหม
นั่น ครับก็ประมาณ2-3
ถึงไหม
เดือน
2-3 เดือนเลยนะแสดงว่าดูทุกวัน
ครับ ครับ
จับอะไรจับผิดว่า <laughs> ผมโกหกหรือเปล่าอย่างนั้นไหมลุงกวม
ก็อย่างนั้นแหละครับ ก็
ดูแล้วเหมือนคุณผู้ชมไหมคุณผู้ชมผมอยากจะถามแทนคุณผู้ชมนะทีนี้ลุงกวมดูโทรทัศน์ดูกับผมวันนั้นลุงกวมดูอะไรถึงตัดสินใจใช้พัดร้อยแล้วดูจับผิดยังไงบ้างยังไงถึงได้ตัดสินใจใช้พัดร้อย
ก็เห็น ของเขาที่ปลูกไว้ออกมาสวยดี
เช่นไปดูวันนั้นดูเคสอะไรฮะ
เห็ดข้าวโพดครับ
ข้าวโพดใช่ไหมข้าวโพดดูข้าวโพดมันรู้สึกยังไงดูจากโทรทัศน์แล้วเอ๊ะจริงหรือเปล่านะ
ครับ ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่า
ก็สงสัย
สงสัยอยู่
ครับ <laughs> ก็เลยลอง
เอาหน้า
คุยกันกับ
กลับไปบ้าน
แฟน
อ่าฮะ
ก็ซื้อมาใช้ดู
กับประตู
ครับ
นะฮะแฟนบอกชื่อประตู
ครับ
นะฮะก็ตัดสินใจเลยนี่เลยหรือเปล่า
ครับนี่ครับ
อ๋อนี่คุณนะคุณผู้ชมฮะนี่ตั้งอยู่ตรงนี้เลยพัดร้อยนะฮะหมดหรือยังเนี่ย
เหนียว <laughs> ยังครับ
อุ้ย ยังมีอยู่นี่ขวดที่1หรือขวดที่2
ขวดที่2ครับ
ขวดที่2แล้วนะอ๋อนะฮะเนี่ยยังมีอยู่นิดนึงยังมีอยู่ประมาณน่าจะประมาณสักประมาณนี้เนาะนะประมาณนี้ได้นะโอเคพัดร้อยของเราทีนี้เอาพัดร้อยมาใช้ครั้งแรกเลยอ่ะลุงกวมใช้กับอะไรฮะ
ใช้กับข้าวครับ
กับนาข้าวเหรอฮะเป็นไงนาข้าว
ก็
ปลูกมานานแล้วล่ะเอาง่ายๆเลยข้าวนั่นเป็นข้าวอะไรข้าวนาปี
ข้าวนาปีครับ
ข้าวนาปีอยู่แล้วข้าวพันธุ์อะไรฮะลุงกวม
ไอ้ อะไรชัยนาทครับ
พันธุ์ชัยนาทใช่ไหมข้าวเหนียวหรือข้าวสวยอะ
ครับ ข้าวสวยครับ
ข้าวสวยใช่ไหมฮะลุงกวมอยากจะถามแทนคุณผู้ชมว่าลุงกวมเอาพัดร้อยมาฉีดกับนาข้าวต่างกันไหมจากที่ใช้กับไม่ใช้
ครับ ก็ต่างครับ
มันต่างตรงไหนบ้างลุงกวม
ก็ ใบตั้งสวยแล้วก็แมลงไม่รบกวน
อันนี้คือจุดเด่นเลยนะ
ครับ
พัดร้อยนะ
ครับ
ลุงกวมใช้ยังไงกับนาข้าวตอนนั้นที่เจอเนี่ยคือข้าวปลูกไปหรือยัง
ปลูกไปแล้วครับใน
นาดำใช่ไหมฮะ
ครับ
ตรงนี้ดำเลยนะ
นั่นนะโอ้นาหวาน
อ๋อหว่านใช่ไหมฮะคือตรงนี้เป็นนาหว่านคือหว่านไปได้ประมาณกี่วันในลุงกวมตัดสินใจซื้อพัดร้อยมาตอนนั้น
ประมาณเดือน
อ๋อได้เดือนหนึ่งข้าวได้เดือนหนึ่ง
กว่า ครับ
ฉีดเลย
ครับ
ถามอีกทีหนึ่ง คือแสดงว่าลุงกวมเนี่ยดูรายการเราแล้วตัดสินใจสั่งพัดร้อยทีนี้กลุ่มชนิดน้ำที่ฉีดทางใบอะฮะลุงกวม ก่อนที่ใช้พัดร้อยเคยใช้ยี่ห้ออื่นไหม
ก็เคยใช้ครับ
เป็นไงลุงกวมต่างไหม
ก็ต่างครับ ต่างกันมากเลย
มากเลยใช่ไหม
ครับ
ถึงขั้นว่ามากเลยนะ
ครับ
มันมากยังไงบ้างลุงกวม
มันเราฉีดไป 2-3 วันมันจะดูผิดปกติ
อ๋อคือพัดร้อยเนี่ยพอฉีดไป3วันปุ๊บเนี่ย
จะรู้เลย
ผิดปกติเลย
ครับ
ใบมันเป็นไงใบมันจะเปลี่ยนสีเลยด้วย
ใบจะเปลี่ยนสีจะเขียว
จะเขียวอ๋อหลังจากนั้นก็คือ มั่นใจไหมทีนี้
มั่นใจ
มั่นใจแล้วยี่ห้ออื่นล่ะที่เคยใช้อยู่มันเป็นยังไง3วันแล้วมันเป็นยังไง
ครับ มัน
ยังนิ่งอยู่
ก็ยังนิ่งอยู่มันไม่ผิดตาเลย
เหรอ มันไม่ผิดตามันเหมือนเดิมอ่ะ
มันมอง ครับ
ครับภาษาจังหวัดเพชรบูรณ์เขาเรียกว่ายังไง
มันยังไงไม่รู้
มันซื่อๆ
มันจะเสือ
มันซื่อๆนะฮะมันเฉยๆคุณผู้ชมฮะคือไม่มีการกระเตื้องขึ้นมาเลยอ๋อทีนี้มั่นใจไหมว่าพัดร้อยโอเคละแน่นอนละ
ครับมั่นใจครับ
ตัดสินใจทีนี้
ครับ
เหลือจากนาข้าว
เดี๋ยวจากนาข้าวก็เอามาทำผัก
เอามาทำผัก
ครับ
ไม่ลงข้าวโพดอ่ะ
ไม่ลงมันใช้เวลานาน
เพราะ มันใช้เวลานานตัดสินใจมาลงผักในปีนี้แล้วเผอิญพัดร้อยเหลือ
ครับ ครับ
แล้วมาใช้พัดร้อยกับผักนี่เลย
ครับ
นะฮะเอาละคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมให้ลุงกวมนะฮะพาผมลงไปดูนิดนึงเนาะลุงกวมครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเดินทางไปดูนิดนึงนะฮะอ่ะตามผมมาเลยครับท่านผู้ชมครับ
ไปทางนี้ครับ
ไปทางไหนฮะโอ้ไปทางนี้เลยเนาะอันนี้ยังไงนะลุงกวมอันนี้คืออะไร
นี่
อันนี้คือ
ต้นกล้า
ต้นกล้าของ
กะหล่ำดอกครับ
อ๋อกระหล่ำใช่ไหมนี่คือต้นกล้าเวลาลุงกวมใช้เนี่ยคืออันนี้คือขึ้นร่องกล้าไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วเอาซื้อกล้ามา
ขึ้นร่อง แล้วก็ซื้อเม็ดพันธุ์มา
ซื้อเม็ดพันธุ์มา
แล้วก็มา
แล้วมาหว่านแล้วนี่ได้ฉีดพัดร้อยไหม
ทำครับ ฉีดครับ
ฉีดใช่ไหมฉีดไปกี่หนฮะเนี่ยลุงกวม
ครับ ฉีดไปหนเดียวครับ
หนเดียวเท่านั้นนะ
ครับ
เนี่ยแล้วกล้าเนี่ยนะฮะกล้าเนี่ยงามมากเลยอันนี้คือจะออกมาเป็นกระหล่ำดอกเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้พันธุ์อะไรอันนี้
อันนี้
อะไร
ไอ้กวางตุ้งครับ
กวางตุ้งใช่ไหมฮะอ๋ออันนี้ก็คือปลูกไว้เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะฮะปลูกไว้นี่กล้ามันใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับต้นกล้า
อ๋อเดี๋ยวก็ต้องย้ายอีกทีนึง
ครับ
ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมฮะคือผมให้คุณผู้ชมดูจากตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะตรงนี้เราค่อนข้างร่มของ อะไรนะ
ลมไผ่ครับ
ฮะไผ่นะฮะไผ่
ไผ่
คุณผู้ชมฮะผมบอกคุณผู้ชมไว้เมื่อสักครู่นี้คือนาฬิกาผมเนี่ยอยู่ที่บ่าย 2:15 นาทีคุณผู้ชมฮะบ่าย 2:15 นาทีแล้วมาดูกันว่านะฮะนอกจากพลัดร้อยที่ลุงกวมเอามาใช้กับผักแล้วก็นาข้าวที่ผ่านมาแล้วนะฮะแล้วมาดูนะฮะแปลงนี้คือต้นกล้าของดอกกระหล่ำเนาะ
กะหล่ำดอกครับ
กระหล่ำดอกนะฮะแล้วหันไปฝั่งตรงขวามือผมเนี่ยนะฮะคืออะไรฮะเนี่ย
ครับ กระเทียมครับ
กระเทียมเหมือนกัน
ครับ
นะเดี๋ยวลุงกวมเราไปดูกระเทียมก่อนดีไหมนะตามผมมาเลยฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกระเทียมกันนิดนึงนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเดินทางมาตรงนี้นิดนึงนะฮะท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดนะฮะในเรื่องของแสงด้วยนะครับ อันนี้คือแสดงว่าคนละวันหรือเปล่าฮะเนี่ย
คนละวันครับ
คนละวันกันนะฮะนี่คือกระเทียมนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือกระเทียมที่ลุงกวมฉีดลงไปนี่กี่หนฮะเนี่ยพัดร้อย
ฉีด2 หนครับ
นี่ได้แค่2หนกระเทียมนี่กี่วันแล้วฮะลุงกวม
ครับ ไอ้ตรงนี้มันจะได้40 วันแล้วครับ
40 วันแล้วใช่ไหมครับ40
ครับ
วันแล้วนะคือจะเก็บกันเมื่อไหร่จะเก็บเมื่อไหร่ฮะเนี่ยลุงกวม
ประมาณ80 วัน
80 วันอันนี้คือได้เท่าไหร่นะ40 วันแล้ว
ครับ
เหลืออีกครึ่งนึง
ครับ
เหลืออีกครึ่งนึง40 วันจะได้เก็บลุงกวมฉีดยังไงฮะพัดร้อยเนี่ยฉีดเป็นละอองฝอยหรือใช้กี่ซีซีฮะเนี่ยลุงกวม
ฉีดเป็นละอองใช้ประมาณ15 ซีซีครับ
ครับผม
ฉีดเป็นละอองโปรยข้างบน
คือฉีดเป็นละอองโปรยเลยนะฮะเป็นไงฮะ
ครับ
อย่างนี้โอเคไหม
ครับงามครับ
งามเนาะงามใบตั้งดีมากเลยนะฮะใบตั้งดีมากเลยต้นนี่สวยสมบูรณ์เลยทีเดียวนะฮะนี่คือกระเทียมนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือการใช้พัดร้อยนี่ผมต้องบอกเลยว่านาแปลงเดียวนะฮะได้ทั้งนะฮะผักแล้วก็กระเทียมนะครับสองอย่างเลยทีเดียวนะเห็นบอกว่าเมื่อสักครู่นี้มีอยู่แปลงพริก
ครับ
อยู่ริมถนนใช่ไหมลุงกวม
ครับริมทาง
นะอันนั้นก็ใช้พัดร้อยเหมือนกันเป็นไงพัดร้อยกับพริก
ใช้ครับ ก็ดก
ดกใช่ไหมฮะ
ครับ เม็ดเยอะนะ
คือเม็ดมันจะเยอะ <laughs> นะฮะผมยิงคำถามแทบไม่ทันเลยคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าคือลุงกวมเอาพัดร้อยมาใช้เนี่ยคุ้มมากตรงที่ว่าหลายชนิดเหลือเกินที่ใช้ถ้าผมเจาะถามแต่ละชนิดเนี่ยเวลาไม่พอคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวถามโดยรวมกันแล้วกันเดี๋ยวเอาอย่างนี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะให้ลุงกวมพาผมไปดูแปลงนะฮะกระหล่ำดอกเนาะนะฮะว่าจะงามขนาดไหนและแตกต่างจากที่เรียกง่ายๆว่าไม่ได้ใช้พัดร้อยอย่างไรคุณผู้ชมฮะตามไปเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่กลางแปลงนะฮะของกระหล่ำดอกเลยนะฮะของคุณลุงกวมนะฮะลุงกวมครับเมื่อสักครู่นี้พาผมเดินมาทางมาตรงนี้แล้วทั้งหมดพื้นที่ที่ปลูกกระหล่ำดอกตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ย
2 ไร่
2 ไร่ใช่ไหมพื้นที่บริเวณนี้นะตัดไปหรือยังฮะเนี่ย
ครับ ก็เริ่มตัดแล้วครับ
เริ่มตัดแล้วใช่ไหมลุงกวมลุงกวมฮะ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะลุงกวมฉีดพัดร้อยไปประมาณกี่หนจำได้ไหม
ประมาณ
กี่วันฉีดครั้งฮะ
ประมาณ7 ถึง 10 วัน
7 ถึง 10 วันนะฉีดครั้งหนึ่งตามที่ผมบอกในรายการโทรทัศน์เลย
ครับ ครับ
นะ7 ถึง 10 วันเนาะตอนที่ฉีดครั้งแรกเนี่ยลุงกวมฉีดตอนกระหล่ำดอกเนี่ยได้กี่วันฮะ ตอนแรกๆเลยย้ายกล้ามาแล้วใช่ไหมฮะเมื่อกี้นี่ที่เห็นกันอยู่ตรงแปลงเมื่อสักครู่นี่คือกล้า
ประมาณ ครับ ครับ
นะแล้วย้ายมาพอย้ายมาเสร็จปุ๊บประมาณกี่วันถึงฉีดครั้งที่หนึ่งฮะลุงกวม
ประมาณ10 วัน
อ๋อ10 วัน 10 วันนี่คือฉีดครั้งที่หนึ่งเลยตอนนั้นใส่ปุ๋ยไปยังใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ยังครับ ยัง
เวลาฉีดนี่คือฉีดเป็นละอองฝอยเลย
ครับ
ช่วงเช้าเลยเนาะ
ช่วงเช้า
ฉีดไปแล้วลุงกวมรู้สึกว่ากระหล่ำเนี่ยมันเป็นยังไงมั่งผลที่มันออกมาตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉีดไปมันเป็นยังไงฮะลุงกวม
ใบจะตั้งสวย
อ๋อคือใบดอกกระหล่ำเนี่ยนะมันจะตั้งขึ้นมาเลย
ครับ
นะฮะคือฟื้นตัวตั้งขึ้นมาเลย
ครับ
นะฮะหลังจากนั้นคือปล่อยน้ำใส่
แล้ว ก็มาลดน้ำจับสายยางรดน้ำครับ
รดน้ำใช่ไหมฮะโอ้แต่ใบคือคุณผู้ชมฮะคือ เราดูกันตรงนี้คือเวลาบ่าย 2อย่าลืมว่าแดดจัดมากนะฮะถึงแม้จะเป็นฤดูหนาวก็จริงนะฮะแต่ว่าแดดค่อนข้างจัดเลยทีเดียวแต่สังเกตได้ว่าถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยเห็นบอกใบจะตั้งกว่านี้เลย
ครับ
ใช่ไหมฮะใบจะโอ้โหหนากว่านี้เตอะเลยนะฮะแต่ว่าทีนี้ใบค่อนข้างตกไปนิดนึงนะฮะคือเนื่องจากว่าแสงแดดท่านผู้ชมฮะแต่สังเกตดูใบอย่างหนึ่งใบจะเขียวสวยมากลุงกวมลองตัดใบให้คุณผู้ชมดูสักใบหนึ่งได้ไหมฮะสักใบหนึ่งนะฮะตัดใบไหนก็ได้ครับใบไหนก็ได้ตัดทั้งต้นเลยเหรอฮะโอ้นะเอาทั้งต้นเลยนะ
ตัดทั้งต้นนะครับ
ลงทุนเลยคุณผู้ชมฮะลุงกวมตัดให้อย่างนี้เลยใช่ไหมเวลาตัดนี่ตัดอย่างนี้เลยใช่ไหมลุงกวมอ๋อเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือจากการใช้พลัดร้อยของเราดูจากก้านใบนะฮะดูจากก้านใบนี่ฉีดไปทั้งหมด4หนได้ไหมลุงกวม
ได้ครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณ
นะฮะแล้วสัก7 ถึง 10 วันต่อครั้ง
ครับ
สิ่งที่ได้มาเนี่ยลุงกวมฉีดพลัดร้อยไปเนี่ยมันได้อะไรไปบ้างฮะที่ฉีดพลัดร้อยเนี่ยลุงกวม
ได้
คือเห็นบอกว่า
ความงามได้น้ำหนักแล้วก็
อ๋อน้ำหนักคือตรงหัวใช่ไหมฮะตรงหัวตรงนี้เนาะลุงกวมเนาะเนี่ยได้ยังไงฮะ
ครับ ครับ น้ำหนักเยอะ
น้ำหนักมันจะเยอะใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าเวลาฉีดพัดร้อยไปเนี่ยเรื่องของมะลุงแมลง
ครับ แมลงไม่มีครับ
มันต่างจากของคนอื่นยังไงฮะมันต่างยังไงคือตัวมา
ต่าง แมลงไม่รบกวนครับ
อ๋อปกติเนี่ยถ้าแมลงมารบกวนเช่นเป็นแมลงอะไรบ้างอะลุงกวม
นี่เป็นผีเสื้อ
อ๋อหนอนผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อคล้ายๆกับว่ามันมาเจาะที่ใบอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยที่เห็นอยู่นี่หรือเปล่า
ครับ ครับครับครับ
อ๋อนี่แมลงอะไรฮะเนี่ยลุงกวม
นี่ไอ้อะไร หมัดกระโดด
อ๋อหมัดกระโดดใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย แปลงอื่นเขามีไหม
ก็มีครับ
มีใช่ไหมแต่เยอะนะลงเยอะเพราะตัวนี้จะทำลายที่ใต้ใบเลยคุณผู้ชมฮะสังเกตดูง่ายๆนะไม่แน่ใจว่าทีมงานเห็นไหมเนี่ยฮะตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นตัวนี้คือบ่อนทำลายเลยนะแต่ค่อนข้างเห็นค่อนข้างน้อยลุงกวมฮะลุงกวมฉีดพัดร้อยไปนี่เห็นได้ชัดเลยนะตัวก้านใบนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วสิ่งหนึ่งคือได้น้ำหนักนะอันนี้คือเก็บได้หรือยังฮะเนี่ยอย่างเงี้ย
เยอะ เก็บได้แล้วครับ
อันนี้ได้แล้วเหรอฮะ
ครับ
อ๋อ นอกจากดูใบแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอย่างนี้นะฮะลุงกวมช่วยดูหัวให้ผมทีนี้เลยนะฮะเวลาตัดขายนี่ตัดยังไงฮะคือต้องเอาใบออกใบออกเยอะไหมฮะลุงกวม
ไม่เยอะครับไปขนาดนี้ครับ
ไม่เยอะใช่ไหมฮะ อ๋อขนาดนี้แล้วทำยังไงต่อฮะทีนี้เวลาตัด
เราตัดแล้วก็ ใส่ถุงครับ
อ๋อตัดแล้วใส่ถุงคือต้องห่อใบไว้ก่อน
ครับ
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ใช่ไหมฮะมันจะเหี่ยว
ดอกจะช้ำ
ดอกจะช้ำอ๋อหมายถึงว่าเอาอันนี้ห่อไว้เลย
ครับ
อ๋อ ครับ อันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเอาละอันนี้คือวิธีการตัดอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะนี่คือส่งตลาดเลยเนาะแล้วเวลาชั่งทั้งใบป่ะ
ครับ ช่างทั้งใบครับ
เหรอฮะแล้วเขาไม่หักค่าใบเหรอฮะหักไหมไม่หักใช่ไหม
ใส่ ไม่หัก ครับ
โอ้นี่แสดงว่าถ้าได้น้ำหนักนี่คือได้ใบไปด้วยเลยนะ
ครับ
เนี่ยประมาณสักเกือบโลได้ท่านผู้ชมว่าเกือบโลได้นะฮะตรงนี้นะฮะ ทีนี้ตอนนี้กิโลกรัมละเท่าไหร่
กิโลกรัมละ3 บาท
3 บาทเหรอ
ครับ
โอ้ทั้งหมด2 ไร่นี่ตัด ไปกี่ครั้งแล้วฮะเนี่ย
2 ครั้ง
2 ครั้งแล้วครั้งหนึ่งได้ประมาณกี่กิโลฮะ2 ไร่
ตัดไปครั้งก่อนได้
ได้ประมาณเท่าไหร่
1,000 โล
1,000 โลเหรอ
ครับ
1,000 โล1,000 โลก็30,000ใช่ไหม
ไม่เหรอ1,000 โลก็ 3,000
อ๋อ 1,000 โล 3,000คุณผู้ชมฮะ <laughs> นะนึกว่าจะเวอร์นะ <laughs> ว่าจะได้เงินสัก30,000คุณผู้ชมฮะนะเลยนะกะว่าจะบิ้วซะหน่อยนะท่านผู้ชมครับคือได้ 3,000ลงทุนไปประมาณเท่าไหร่เนี่ยลุงกวม
ครับ
ตรงเนี้ยถ้าลงทุนจริงๆ
ลงทุนก็ประมาณไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นนะเพราะว่าเราไม่ได้จ้างใคร
ครับ ครับ
ลุงกวมก็จัดการเองเลย
ครับทำเอง
นะ ทำเองนะฮะไม่ถึงหมื่นแต่ลงทุนไปแล้วนะตัดไป2 ครั้งแสดงว่าครั้งละ 3,000 ก็ 6,000 ละ
ครับ
ทีนี้ที่เหลือนี่คือกำไรไหม น่าจะ
ก็ น่าจะ
นะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะสิ่งที่ได้มาตรงนี้นอกจากตัวของกระหล่ำแล้วนะฮะยังมีกระเทียมด้วยนะฮะแล้วก็กำลังจะลงเพิ่มอีกด้วยตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วพัดร้อยก็ยังไม่หมดเลย
ยังครับ
นะฮะคุ้มไหมฮะผมถามลุงกวมนิดนึง
คุ้มครับ
คุ้มใช่ไหมฮะ
ครับ ประหยัดด้วย
คือถ้าพูดถึงนะฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องของการทำการเกษตรเนี่ยอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมแล้วก็ลุงกวมก็ดูผมทุกวันนะฮะคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เราลดต้นทุนได้ใช่ไหมลุงกวม
ครับ ครับ
นะถ้าเราลดต้นทุนได้นะฮะราคาเท่าไหร่เราก็ไม่เกี่ยงใช่ไหมฮะแต่ปัญหาพี่น้องเกษตรกรหลายท่านคือหาเรื่องลดต้นทุนไม่ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมอย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยคือถ้าแมลงลงเราต้องใช้
ใช้ยาฆ่าแมลงเยอะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วนี่คือแทบจะไม่ต้องได้ใช้อะไรเลย
ไม่
คือนี่ก็ต้องรอตัดเลยใช่ไหมลุงกวม
ครับ ครับ
นี่ขนาดตัดมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะใบยังแบบสดใสนะฮะเห็นได้ชัดเลยลุงกวมครับช่วยตัดให้ผมนิดนึงพอดีผมจะเอาไปผัดกับหมูสักหน่อย
ครับ
นะฮะฝากคุณผู้ชมครับ <laughs> ลงมือเลยครับลุงกวมครับ ดอกใหญ่ๆนี่ได้1 กิโลเลยใช่ไหมถึงไหมดอกละโลนี่ถึงไหมฮะลุงกวม
ถึงครับ
อ๋อ นี่ไม่ต้องไปขายนะฮะพัดร้อยเรามาซื้อถึงที่เลยท่านผู้ชมฮะนะเดี๋ยวไปผัดกับหมูเลยอย่างนี้เลยนี่คือปลอดสารพิษไหมลุงกวม
ครับปลอดสารครับ
นี่ปลอดสารพิษเนาะนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เคมีนะฮะ นะแต่ต้องใช้อยู่บ้างหรือเปล่าใช้แต่ใช้น้อยป่ะ
ใช้เป็นบางครั้งครับ
เป็นบางครั้งแต่ถ้าเป็นแปลงอื่นของคนอื่นนี่คือต้องถี่ยิบเลย
ครับ ตอน ครับ
ใช่ไหมฮะ
จะใช้ตอนที่ว่ามันยังเล็กอยู่ยังไม่เป็นดอก
มันยังไง อ๋อยังไม่เป็นดอกแต่ตอนนี้คือไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช้
อ๋อ ถ้าบางคนนะคุณผู้ชมฮะคือบอกเลยว่าบางทีถ้ามันลงอย่างนี้ต้องฉีดอัดเข้าไปใช่ไหมลุงกวม
ครับ ฉีดบางทีเห็นเขาฉีดกัน3 วัน 4 วันฉีดครั้ง
ไอตัวฆ่าแมลงเหรอ
ครับ
อุ้ย นะฮะ เนี่ยครับพัดร้อยเราล้วนๆเลยท่านผู้ชมฮะนี่ลุงกวมนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานฮะน้องมี่อยู่ไหนฮะน้องมี่มาอุ้มมาหน่อยนะฮะนี่ฮะทีมงานเรามาด้วยนะฮะน้องมี่นะครับเอาละนะครับเอาละพอน่าจะพอแล้วล่ะนะฮะตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเป็นเกษตรกรสักหนึ่งกอนะฮะให้คุณผู้ชมดูว่าฝีมือผมตัดดอกกระหล่ำจะขนาดไหนนะฮะลุงกวมผมขอมีดด้วยครับสอนผมหน่อย <laughs> ตรงไหนฮะตรงไหนฮะ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้นะครับโอเคครับ ขออนุญาตวางไมค์อยู่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนะให้เห็นตรงนี้เลย คือตัดยังไงก็ได้ใช่ไหมครับลุงกวมนะฮะ อ๋อนี่สวยครับคุณผู้ชมฮะอยากจะตัดครั้งแรกเหมือนกันตัดตรงนี้เลยป่ะ
ครับ
ลุงกวมอ๋อ
ครับตรงนี้ครับ
นี่เลยนะ
ครับ
คือตัดลงไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะสังเกตได้อย่างหนึ่งคือลักษณะว่าตัวเนี่ยค่อนข้างหนาแล้วตัวก้านใบนะคุณผู้ชมครับถ้าผมใช้มีดตัดนะฮะเนี่ย นะฮะค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของตัวก้านใบไม่น่าละน้ำหนักถึงดีนะฮะตัดลงไปนี่ดังกวบเลยนะฮะนี่ตรงนี้นะฮะตันปึ๊กเลยนะในส่วนนี้เนาะอันนี้คือเราไม่ต้องไปตัดอะไรแล้วใช่ไหมลุงกวม
ครับ
เนาะเราก็ห่ออย่างนี้ไปเลยใช่ไหมฮะอย่างนี้แล้วเอาไปผัดเลย
ครับ
โอ้แปลงนี้เรียกว่าปลอดสารพิษจริงๆเลยนะลุงกวมเนาะนะฮะคือ ถ้าหากว่าอันนี้ลุงกวมเอาตัดไปส่งที่ไหนฮะเนี่ย
ไป ขึ้นรถเขามารับที่สวนนี้
อ๋อรถเข้ามารับที่สวนใช่ไหม
แล้วก็ไป ที่กรุงเทพ
อ๋อไปที่กรุงเทพเลยนะ
ครับ
โอ้ถ้าติดตราตรงนี้ว่าพัดร้อยนี่โอ้โหผมว่านะ <laughs> มีคนซื้อเยอะเลยคุณผู้ชมเนี่ยสังเกตได้อย่างหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะดอกนะฮะท่านผู้ชมครับที่เห็นได้ชัดเลยนะฮะไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอากันตรงนี้สดๆเลยเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะสังเกตได้ตัวตั้งแต่ดอกเลยนะลุงกวมเนาะ
ครับ
ดอกเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีแมลงเจาะเลยนะฮะทั้งที่ในการฉีดรู้สึกว่าตัวแมลงเนี่ยล่าสุดคือยังไม่ติดดอกเลย
ยังครับ
ใช่ไหมฮะแล้วตอนที่เขาติดดอกนี่ลุงกวมได้ฉีดพัดร้อยไปไหม ได้ฉีดไปครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะนี่ฮะคือฉีดตอนติดดอกนี่ลุงกวมฉีดพัดร้อยไปครั้งหนึ่งคุณผู้ชมฮะใช่ไหมฮะหลังจากนั้นคือหยุดฉีดละ
ฉีดไปครั้งหนึ่งครับ ครับ ครับ
ทุกดอกเลยลุงกวมช่วยหงายอีกดอกนึงให้ผมให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะฮะ
ครับ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะนี่ครับ ผัดนี่หอมเลยล่ะฮะคุณผู้ชมฮะเนี่ยอร่อยมากนะฮะถ้าผัดกับหมูหน่อยสังเกตได้จากตัวใบตัวดอกเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวฮะท่านผู้ชมครับนะฮะนี่คือเรียกง่ายว่านี่คือต้นทางคุณผู้ชมฮะต้นทางในเรื่องของผลผลิตนะที่ใช้พลัดร้อยของเราแล้วปลายทางเนี่ยถ้าพี่น้องเกษตรกรคนไทยนะฮะหรือแม้กระทั่งใครก็แล้วแต่ถ้าซื้อผลผลิตแบบนี้นะฮะแล้วก็ไร่ที่ได้ใช้พลัดร้อยของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าปลอดสารพิษนะลุงกรมเนาะ
ครับ
นะคนกินก็ไม่อันตรายท่านผู้ชมฮะวันนี้เราห่วงสุขภาพกันก็เยอะ
ครับ
เนาะนะฮะขนาดลุงกวมเอง <laughs> ใช้เองทำเองเนี่ยนะฮะก็เรียกง่ายๆว่ายังห่วงพี่น้องเกษตรกรแล้วก็คนปลายทางที่บริโภคอยู่นะฮะโอ้เนี่ยฮะทุกหัวเลยท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาไม่เหลือแล้วคุณลุงกวมเนาะนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางจากการตัดเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมครับมาอยู่ที่ร่มกันนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าแสงจะได้พอดีพอดีนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะที่ลุงกวมตัดให้เรามาตรงนี้นะฮะทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เลยนะฮะก็ทั้งใบนะฮะทั้งดอกเนี่ยเห็นชัดเลยเนาะลุงกวมเนาะทีนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่วางอยู่ตรงนี้ผลมาจากการใช้นี่นะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ
พัดลอย
พัดร้อยใช่ไหมครับลุงกวมครับสุดท้ายพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่ดูรายการของเราอยู่เยอะเหมือนกับลุงกวมที่ดูผมอยู่ตอนในโทรทัศน์วันนี้พาตัวจริงมาให้เห็นเลยนะฮะลุงกวมครับฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้ตัดสินใจใช้พัดร้อยบ้างครับลุงกวม
ก็อยากให้ใช้กันทุกคนนะครับเพราะ ลดต้นทุนประหยัดครับ
ครับแล้วก็พัดร้อยนี่
ใช้ดีมากครับสวยงามและแมลงไม่รบกวนครับ
แมลงไม่รบกวนนะเหมือนท่องเลย <laughs> คุณผู้ชมว่าเหมือนท่องเลยแต่ว่ารู้สึกว่าถามกันตรงๆเลย กลัวกล้องไหม
กลัวครับ
กลัว <laughs> นะกลัวกล้องหน่อยนึงนะเอาละนี่คือคนไม่เคยออกกล้องนะท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นธรรมชาติแล้วลุงกวมตอบได้ขนาดนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดฮะนะไม่ต้องพลิ้วกันแล้วครับตรงนี้ก็ตรงๆกันเลยวันนี้ขอบคุณคุณลุงกวมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับจบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเคสกระหล่ำดอกของคุณลุงกวมนะฮะก็ชั่งกันให้เห็นเลยนะว่าเป็นอย่างไรนะฮะนี่ก็คือผลพวงการใช้นะผลิตภัณฑ์สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยย้ำนะครับว่าพลัสร้อยเท่านั้นนะท่านผู้ชมครับว่าพี่น้องเกษตรกรได้ถึงลดต้นทุนได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพลัสร้อยหน้าที่หลักๆเลยนะฮะก็คือ1นะฮะไปช่วยในเรื่องของการขยายท่อน้ำท่ออาหารทำให้ท่อน้ำท่ออาหารเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูดซับธาตุอาหารต่างๆที่มีอยู่ในดินไม่ว่าจะธาตุ NPK หรือสารอินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่อยู่ในดินก็ดูดขึ้นไปเลี้ยงตัวเองนะฮะนั่นเองแล้วก็ในเรื่องของต้นใบนะฮะก็จะแข็งเขียวดีแล้วก็ผลเนี่ยจะน้ำหนักก็จะดีนะครับแล้วก็ยิ่งสมุนไพรตัวที่10ใส่เข้าไปด้วยก็คือทำให้พืชได้สังเคราะห์แสงได้เลย photosensitive ก็คือพืชเนี่ยสังเคราะห์แสงแล้วก็ทำให้พืชเขียวดีเหลือเกินฮะสำหรับสูตรซุปเปอร์โกลของเราเอาละเวลาหมดแล้วฮะท่านผู้ชมครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หรือเทปใหม่ที่กำลังจะออกอากาศอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียววันนี้ผมภัสกรล่ำลาไปแล้วอย่าลืมโทรมาคุยกันด้วยนะครับที่เบอร์ด้านล่างลาไปแล้วสวัสดีครับ